หือ จอดรถเฮ็ดหยัง แมงเข้าตา มาเบิ่งน้ำห้วยนะครับ แต่ว่ามาเห็นอีพ่อเหลืองเลากำลังสิหว่านแหพอดีก็เลยมานั่งเล่นนำเลาถ่ายคลิปให้เลาเผื่อเลาหมาน ได้บ่น้อ บาทแรกศูนย์ บ่เป็นหยัง มีท่าไม้ตายอยู่ ยามมันโป่งนี่ ป๊าด เลาได้ปลา เป็นปลาคาบของนะครับ ไว้ท่าทอด อื้อ คันทอดนี่กรอบแซ่บ กินกับส้มตำเลาว่า
เขาทอดกรอบแล้วกินกับผสมหงไว้
สุดยอด
ตอนนี้แวะไปผมมันก็ได้
เลาเป็นคนใส่แต่ว่าเราเป็นคนได้ <laughs> ผมก็นั่งเก็บปลาเลาสบายใจ แต่สุดท้ายก็เมนูของเราก็ได้กินเนื้อย่างนะครับ อื้อหือ บรรยากาศเสาร์อาทิตย์ เราก็รวมตัวกันอยู่จั่งซี้แหละ เยาวชนหนองบัว พู้นนั่งอยู่พู้นจารย์สิงห์นะครับ กินเนื้อย่าง อื้อหือ วุ้นเส้นผู้ใดเฮ็ดบ่เหี่ยเลย ว่าแต่เขาห่อเฟือง นี่แต่ละคนมีแต่คนน้อยน้อย กินน้อยน้อย กินนิดเดียวแต่ว่าตึง ตึงทุกคน <laughs> มาเด้อครับกินเนื้อย่างเสาร์อาทิตย์ ไผสิมักบรรยากาศแบบนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ